สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะครับผม วันนี้น้องๆได้กิน อาหารนะครับที่ด็อกเตอร์เขาสั่งมาให้ครับผม เป็นมันแก้วกล้วยแล้วก็แตงกวานะครับ เป็นปาร์ตี้เล็กๆครับของครอบครัวพังนาซ่าครับผมพลายขวัญชัย อันนี้เป็นแม่นานะครับ เป็น แม่ของน้องนาซ่าครับ อันนี้น้องขวัญชัยนะครับ น้องเล็ก ขอบคุณมากนะครับผมที่ช่วยเหลือน้องช้างตกงานและ ช้างที่ขาพิการครับ แม่นานี่ จะเป็นขาพิการข้างซ้ายนะครับผม
ไอเตะเตะเสียงไอ้นึกแต่ว่าขอบคุณ
ขวัญชัยขอบคุณหน่อยลูกเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับนาซ่าเสียงหน่อย เสียงเลยสาวเร็ว เสียงโอ้ยังเคี้ยวอยู่ไม่มีเสียงเลย นี่เป็นช้างครอบครัวนะครับผม ขอบคุณท่านดรชยานันท์นะครับที่ ได้นำอาหารมาให้น้องช้าง
หมอ คนงานลอยไหม
ขวัญชัยอร่อยไหมลูก ขวัญ โอ้น้องขวัญชัยบอกว่าอร่อยนะครับ <laughs> ดูน้องนาซ่านะครับเร็วมากครับ น้องๆมีความสุขมากครับผม ที่ได้ มายืน กินผลไม้ด้วยกันทั้งสามเชือกครับ
เราจะมีขนาด
ทั้งแม่ลูกแล้วก็ น้องขวัญชัยนี่ก็เหมือนกับน้อง พังนาซ่านะครับผม ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันครับ ทั้งอิ่มทั้งดีใจ น้องขวัญชัยนี่ไม่สนใจใครเลยกินอย่างเดียว <laughs>
ท่านมีกันมาจ้าไก่
ถ้าไม่ได้กินเนี่ยยืนโยกอย่างเดียวครับผมขวัญชัยสายโยกของเรา น้องขวัญชัยเนี่ยอายุ9 ปีนะครับแม่นา29น้องนาซ่านี่ก็อายุ18 ปี นี่เป็นความสุข ของครอบครัวพังนาซ่านะครับ เนื่องจาก ไม่ได้เจอกับแม่มาก็หลายปี เหมือนกันครับผม กัน ไปนะ โดยเลยเท่า เราเอ้ยไม่จ่ายจ่ายสิ จ่ายไปสักเงา เข้าสวยเข้า เข้าสวยเลย สวย เอา น้องนาซ่าบอกอร่อยจังเลยแม่ <laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม
คือว่า ค่ะเสียงเลยเสียงละ
สาวเสียงหน่อยลูก เสียงแล้ว เสียงแล้วโอ้ยนาซ่ายังเต็มปากเลย สาวเสียงแล้ว เสียงหน่อยลูกขอบคุณค่าหน่อย ยกหัวสวยๆเสียงด้วยเสียงไปไหนเนี่ยเสียงแล้วดังๆโอ้ยบอกให้นาซ่าเสียงขวัญชัยเสียงเองครับผม แอบแอบเลย นี่นะครับน้องเล็กของเราครับ ขวัญชัยสายโยกครับ หนุ่มน้อยดูตาของเขาครับเหมือนจะมีความสุขมากครับผม นี่เป็นของชอบเขาทั้งนั้นครับผม แม่นานี่จะกินไปเรื่อยๆครับไม่รีบส่วนนาซ่านี่ เร็วมากครับ โอ้ขวัญชัยมีกักตุนด้วย ทั้งกินทั้งจุ๊บแม่ไปด้วยครับผม <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา น้องๆ ช้างตกงานครับผม ขอบคุณมากครับ